แม่แม่ FC นะคะ <laughs> เอาอันนี้ขาตั้งกล้องมาใส่ตรงนี้ น่าจะเป็นคุณสาเอาใส่ให้แต่ ป้าจันหอมยังใช้ตัวล่างนะคะ เจหน้าบ้านถนน แต่ถนนหน้าบ้าน ไปอันกาด วันนี้นะคะคุณป้าจันหอมนะคะไปฟังช่องหนึ่งนะ ช่องที่มันว่าให้ลุงให้ป้ามันไม่หยุดเนาะ มันไม่หยุดจริงๆมันไม่หยุดที่จะว่าจะกล่าว เรานึกว่ามันจะหยุดมันไม่หยุดนะจ๊ะ คนอะไรนะมันไม่หยุดพูดจริงๆ พูดแต่ว่าให้ลุงให้ป้า มันก็ว่าให้ลุงให้ป้าตลอดนะ เพิ่งไปฟังอันช่องบอสเนาะ มันเด้งขึ้นมาตอนที่มันไปว่าเรื่องชีตนะคะกับคนหนึ่งนะ ไอ้นี่มันไม่หยุดนี่หว่าเพราะว่า ป้าจันหอมอะแค่จันหอมไม่เคยดูมานานแล้วเนาะค่ะวันนี้มันเด้งขึ้นมามันไลฟ์สดว่าให้คุณลุงคุณป้า <laughs> บอกว่าโอ้ยเขาจะจบแล้วแต่มันยังพูดอีกนะบอกว่าอัน สองผัวเมียโดนแน่นอนว่านั่น โดนทั้งผัวโดนทั้งเมียเอ้า <laughs> โอ้ย ค่ะพูดได้ยังไง ตลกมากเลย มันไม่หยุดเนาะ ไอ้ทางอีปอบเหลียงด้วยนะมันไม่หยุด อีพวกนี้ มันถ้าจะเกิดมาเพื่อเป็นมารผจญกับคุณลุงคุณป้าจริงๆมันถ้าแค้นเนาะเพราะว่ามันเคยพูดไว้ว่ามันจะทำให้ลุงป้าไม่เหลืออะไรให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ยไอตัวนี้นะไม่ใช่ท่อน้ำทิ้งนะไอตัวอัน บัก พูดยังไงดี อันที่ไม่มีผมก็เยอะเนาะ <laughs> ศัตรูของลุง <laughs> ศัตรูที่มาแบบน่าจะเป็นชาติที่แล้วมันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณลุงคุณป้าทั้งที่ลุงป้าทำดีต่อให้ทำดีที่ไหนแค่ไหนมันก็ว่าไม่ดี ว้าวเนอะ โอ้เมื่อไหร่จะไปผุดไปเกิดกันสักทีไปทำมาหากินอย่างอื่นมีไหม มีช่องทางเยอะแยะที่ทำมาหากิน ไม่พูดถึงลุงถึงป้าเขาทำความดีขนาดนี้ คนทั้งโลกเขารู้ว่าลุงป้าทำอะไรอยู่ คนทั้งโลกยอมรับ ไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เขาไม่แสดงออกอีกเยอะแยะตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่คุณป้าจันหอมเป็น FC ลุงป้ายังไม่ได้ไปติดตามชีวิตลุงป้า ก็ได้ยินตลอดแล้วก็ โอ้ยเราก็มีคนรู้จักเยอะเนาะไม่ว่าที่ไหน เราก็ได้ยินแต่เขาชื่นชม นะคะ <laughs> วัดล้างนะคะ ชื่นชมคุณลุงคุณป้า มีแต่คนสงสารงั้นลุงป้าจะเป็นคนที่ โดนกล่าวหา กลายเป็นผู้ที่สงสาร โอ้ย ยังไงคุณก็ทำลุงป้าไม่ได้นะหมดอนาคตเลยนะอนาคตที่คุณเคยวาดฝันไว้อะคุณจบตรงที่คุณมาด่าลุงป้าหมดเลย <laughs> สมัยก่อนจำได้ตั้งแต่รู้จักคนคนนี้ มันจะเล่นการเมืองท้องถิ่นท้องที่ท้องถิ่นนะคะ เล่นระดับอบจ.ระดับจังหวัดนะคะจะลงนะคะสจ. <laughs> ทีนี้คนที่นั่นนะคะคนสกลนครเขาไม่ได้เขาฉลาดเยอะแยะมากมาย บางคนเขาไม่พูด พลังเงียบไง คนทั่วโลก เขาก็รู้ว่าลุงป้าไม่ใช่คนผิด แล้วมันก็จะกำลังจะจบแล้ว ทุกคนเขาก็ออกมาพูดเพราะว่าทีแรกมันไม่มีลุงมีป้า เป็นในข้อกล่าวหา ตอนที่แรกๆไม่มีคนทำวันนี้เขาก็เลยยึดนะคะอันเดิมเพราะว่าป้าจันหอมนะคะจันหอมมาดูข่าวลุงแต่วันแรก ดูตั้งสะดุด ก็พูดมาร้อยครั้งพันครั้งสะดุดตรงที่ลุงร้องไห้ เราไม่คิดว่าลุงเป็นไม่รู้ว่าลุงเป็นใคร แต่ทำไมอ่ะ เอ้ย พวกคุณไม่ยอมรับความจริงเสียที มันบอกว่าสายที่โอยลุงโอยป้า ฉันน่ะไม่ได้โอยฉันพูดความจริง ฉันไปอยู่กับลุงกับป้าฉันสัมผัสกับลุงกับป้าว่าลุงป้าเป็นคนแบบไหน ลุงป้าเป็นคนดีเป็นคนตรงเหมือนลุงพูดแหละลุงเป็นคนพูดตรงๆลุงไม่เคยแบบจะเสแสร้ง ลุงเป็นคนพูดตรง ถ้าลุงจะพูดอะไร ถ้าลุงคิดยังไงลุงก็พูดอย่างนั้นป้าก็เหมือนกันเขาเป็นคนตรงคนวันอังคารกับคนวันพุธเนี่ยเขาเป็นคนตรง แต่เขาทำดีกับคนอื่นไม่ขึ้น เขาทำดีกับ พอรักใครหรือว่าชื่นชมใครก็เหมือนแอดจันหอมก็เหมือนกันเกิดปีนักษัตรเดียวกับลุงแล้วก็เกิดวันเดียวกับลุงอีกต่างหาก มันชื่นชมคนไม่ได้ ไปซื้อของนะคะ ไปด้วยคุยกันด้วยนะคะเนาะ <laughs> เห็นเขาขายพวงมาลัยกำลังจะซื้อ อันนี้เป็นวันที่นะคะทำบุญนะคะ ท่านพระครูนะคะ ศิษย์ ผูกให้เลยยังไม่เอาออกนะคะ <laughs> ทำบุญบ้านใหม่ให้กับหม่อนนะคะ ก็ลูกชายนะคะทำบ้านให้หม่อนก็ได้บุญได้กุศลเนาะ ความที่รักก็สมกับเขาเรียกว่าความดี หม่อนดูแลหลานมาแต่เด็กเกิดเนาะ ตอนหลานลำบากหม่อนมีอะไรหม่อนก็ให้หลานหมดเลยนะคะ วันนี้ก็เขาเรียกว่าทำความดี ความดีไม่หนีไปไหน วันนี้คุณลุงคุณป้าทำความดี มันพูดถึงเพียงว่าลุงป้าทำวันนี้ เพราะว่ากลบเกลื่อน แบบความทุกข์ จะบ้าเหรอ คนมีความทุกข์เป็นแบบนั้นเหรอ ตลกอ่ะ มึงใช้ตรรกะตัวไหนอ่ะ คิดอ่ะ เอา อีหนู ขี่รถเข้ามาตรงหน้า มันมีรถ10 ล้ออยู่จอด <laughs> ขับรถเราก็ต้องระวังนะคะ คุยไปด้วยก็ระวังไปด้วย ไม่เป็นไร ไปตลาดไปซื้อของนะคะ วันนี้ก็จะไปขายของที่ถนนคนเดินนะคะ มันเป็นอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขอะเราไม่คิดร้ายกับใครอะที่ป้าจันหอมออกมาพูดนะคะ ก็คือรักลุงรักป้า เรารักลุงป้ารักทั้งสอง ตั้งแต่เราดูข่าวแล้วลุงป้าเป็นคนเป็นที่รักเพราะลุงป้าไม่ใช่คนทำผิด แต่โดนใส่ร้ายและโดนดูถูก ดูเขาสิ ดูเราสิ <coughs> นี่แหละคือเป็นที่มา FC มากมายที่รักลุงรักป้า <coughs> และยิ่งได้ไปอยู่กับลุงกับป้าเห็นลุงป้า ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาใส่ร้ายแล้วก็เป็นคนดีมาเลยให้มีการที่ว่า จาก FC กลายเป็น YouTube แล้ววันนี้ก็ขอบคุณลุงป้า <coughs> เมื่อก่อนไม่รู้จักคำว่า YouTube เลย ดูลุงดูป้าตั้งแต่ไม่มีช่อง ตั้งแต่สองผัวเมียที่เข้ามา <coughs> ทุกคนน่ะ มาเพราะเหมือนลุงพูดนั่นแหละ เขาไม่ได้มาด้วยใจบริสุทธิ์ เขารู้เนาะเราก็เห็นเขาไปทุกที่ที่มีข่าวและมีกระแส คนนี้ ถึงคุณจะคือใครก็แล้วแต่จะปฏิเสธเนาะ ว่าไม่ได้หวังอะไรจากลุงจากป้า เหมือนแอดหอมแอดหอมไม่ได้คิดหรอกว่าแอดหอมจะมาทำ YouTube <coughs> แค่อยากไปติดตามอยากไปทำบุญกับลุงกับป้า แต่พอไปแล้วรู้ว่าทำ YouTube เราถึงจะอยู่ได้นานๆเพราะ ครอบครัวไม่ให้ไปนะคะ เพราะว่าไม่เคยออกบ้านแล้วลูกก็คิดว่าแม่คงไม่ได้อยู่นานหรอกเพราะแม่ไม่เคยไปไหนแต่ที่ไหนได้ค่ะคุณแม่ไปอยู่จนเกือบจะ3 ปีไปไปกลับกลับทุกเดือนนะคะรับปากลูกว่าแม่จะไปไปกลับกลับ ทุกเดือน นี่คือเหตุผลทำไมถึงตามลุงตามป้า บางคนนะคะ ไอ้พวกฝ่ายตรงข้ามบอกว่าหากินกับจำเลย แอดหอมมีงานทำ มีงานประจำ มีธุรกิจของตัวเองนะคะ ไม่ได้ว่าไปหากินกับจำเลย เรามีงานทำของเราอยู่แล้ว แล้วเราก็มีอาชีพที่มั่นคง แอดหอมเป็นอาชีพอิสระค่ะ กิฟฟารีนมีรายได้ทุกเดือนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ มาถึงตลาดแล้วค่ะ นี่ก็มี FC ของคุณลุงคุณป้านะคะ ที่ตลาดอีกนะคะ ทุกที่ทั่วโลกนะคะ เอ้า หน้าเป็นแป้งเหรอ ทำแป้ง ทำแป้งอันนี้ค่ะ ทำแป้งหัวแป้งทาโกยากิ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากลุงป้าสู้ๆ ค่ะ